สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นส่วนหนึ่งมาจากหลาย ๆ ประเทศมาเข้าค่ายของดรวรภัทร์ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะเล็กค่ะ จากเดนมาร์กค่ะ
สวัสดีค่ะ มี่ค่ะ จากเดนมาร์กเช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะจากเดนมาร์กค่ะ
สุจากนอร์เวย์ค่ะ
เรนโบว์ค่ะ จากอัมสเตอร์ดัมค่ะ ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ
นกเยอรมนีค่ะ
ฝนจากสตินส์ค่ะ ประเทศฮอลแลนด์ค่ะ
เฮ้
Breathing out breathing in หันหน้าไป turn your head breathing out <laughs> okay slowly breathing in breathing out slowly ดีมาก It's a she practicing นะ Nothing to do about archery. <laughs> It's practice she she is very important than archery.
พวกเรามาจากเดนมาร์กนะคะ ก็ข้อคิดในการมาเข้าอบรมกับ
ค่ะ
ดรวรภัทร์ ภู่เจริญก็คือว่าเราได้มา เอ่อเจริญสติโดยการใช้ อุบายวิธีอย่างเช่นยิงธนูหรือว่าวาดรูปค่ะแล้วก็อยู่กับลมหายใจไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเราก็
อืม ค่ะ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
หายใจเข้า หายใจออกค่ะ
พยายามมีสติอยู่กับลมหายใจทุกขณะที่ทำนะคะอืมไม่ว่าอ่ะค่ะ
ค่ะเห็นด้วยค่ะ เห็นด้วยค่ะ มันได้สาระอะไรดีๆไปเยอะค่ะ ตอนนี้ก็เออไปไหนก็อย่าลืมเอาลมหายใจไปด้วยอะค่ะ
ค่ะ สนุกไหมคะ
สนุกมากๆค่ะ
ค่ะสนุกด้วยได้สาระด้วยใช่ไหมคะ
ปีหน้าปีหน้ามาอีกค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
พอมาได้เรียนอย่างนี้มันได้หลายอย่างสมาสมาธิได้เพื่อน แล้วก็ได้เรียนรู้โลกกว้าง จะบอกทุกคนว่าพอพอมาถึงจุดนี้แล้วจะคิดว่าถ้ารู้อย่างนี้กูทำไปนานแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ ชื่อเรนโบว์นะคะ ก็มาจากฮอลแลนด์นะคะ มากะเอ่อที่มาเข้าปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็ รู้สึกว่าได้ความคิดแล้วก็ได้แนวคิดใหม่ๆเยอะแยะเลยค่ะ จากการหนึ่งเจอเพื่อนใหม่ค่ะอืมน่ารักมาก แล้วก็ได้สติ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องฝึกสมาธิในสายสายเดียวหรือวิธีเดียวนะคะ แต่เราสามารถทำได้แบบผ่อนคลายอย่างของเอ่อยกตัวอย่างของดรวรภัทร์เนี่ยค่ะ ท่านจะสอนแบบว่าให้เราวาดรูปแบบเซน ซึ่งไม่ต้องไปพิถีพิถันมาก ก็คือวาดไปช่างแม่งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นวิธีการแบบใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
คือได้มาเข้าคอร์สของอาจารย์วรภัทร์นี่ก็สนใจทางด้านเอ่อศิลปะนะคะแล้วอย่างท่านสอนเอ่อการระบายสีน้ำซึ่งเป็นเอ่อการฝึกเอ่อเอ่อสมาธิอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ความรู้ไปไปให้ทำให้ไปปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าอย่ารีบวาดเส้นเยอะๆหน่อย อย่าสามเส้นแล้วเลิกแม่งช่วยไม่เอาเร็วๆเข้าเพราะว่าต่อสิครับ
Jesus เอา
ลายเสื้อผ้า
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย
หน้าอกหน้าอกถ้ามี
อาจารย์
if any
โอ้โหออกมาเป็นอะไรเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
พุงมีแน่
ข้อคิดของอาจารย์ที่ได้เรียนนะคะ ก็คือว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่าน แต่เป็นคนไม่ค่อยได้ปฏิบัติ แต่พอมาเจออาจารย์เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าการปฏิบัติเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดนะ ง่ายกว่ามากเลย เพราะว่าเรากลัวเราอยู่กับความกลัวมาตลอดว่าเฮ้ยแม่งนั่งสมาธิมันยากนะ แต่พอมาเจออาจารย์เฮ้ยมันใช่เราสามารถนั่งได้หนึ่งชั่วโมงโดยที่เราไม่คิดอะไรเลย อันนี้เป็นข้อแรกข้อที่สองก็คือทำให้เราเข้าใจว่าความรักเนี่ยมันสามารถมีได้กับทุกคน ไม่ว่าจะกับเพื่อนกับพี่กับน้องกับคนที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สามทำให้เรารู้ว่าความสามัคคีสามารถเกิดได้เพียงแค่มีผู้นำที่ถูกต้องนะแล้วก็ข้อที่สี่แล้วก็คือว่าเราได้ฝึกใจตัวเอง แล้วก็ข้อที่ห้าก็ถือว่าได้มีโอกาสได้ดีได้มาสถานที่สดใสสวยๆแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ